สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี หลักของเราเช่นเคยนะครับผมกับเซิร์ฟ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาด้วงนะครับลูกรักของเรานะ <laughs> ลูกรักหรือเปล่าด้วงห้าดาวเหลืองนะครับ passive สองนะไปตีบอสตะขาบนะครับที่อ่าเพิ่งอัพ patch มาใหม่นะเขาว่ากันว่ามันโหดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าด้วงเราจะยืนไหวไหมนะครับผมถ้าเจอบอสตะขาบนะครับผมก็ อ่ามาดูอันดับพลังก่อนนะครับผมอันนี้เราก็ดันพลังเครื่องเป็นอันดับที่สามนะครับพลังอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับผมเกือบสวยนะ <laughs> มีเศษเลขแปดมานะครับผมอันดับหนึ่งก็ยังเป็นน้องคนเดิมนะครับผม พลังอยู่ที่สามล้านหกแสนนะครับอันดับที่สองก็เป็นคุณนาจกะสองล้านหกแสนเช่นกันนะครับส่วนอันดับที่สี่เป็นจานเจมนะครับสองล้านหนึ่งแสนนะตอนนี้จานเขากำลังติดอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็กลับมาก็น่าจะโดน ดันพลังนำนะเดี๋ยวเราก็เก็บกักไว้อยู่เหมือนกันนะครับผมอันดับห้าเป็นน้องหมากนะครับผมโอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคแล้วก็มาอยู่ในหน้าบอสตะขาบนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวัน ที่บอสตะขาบสิทธิ์พี่นะครับผมอ๋อนี่ตั้งแต่เช้านะ เลือดลดไปเหลือ เจ็ดสิบแปดจุดหก เองเอ้ยเหลือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็คือว่าเยอะนะปกตินี่แบบเกือบจะตายแล้วนะครับผมมาดูอันดับเนาะก็อ๋ออันนี้คืออันดับหนึ่งเซิร์ฟเรานะครับ อืม โหดโหดโหด โอเคเรามาสแกนศัตรูนะครับผมเพื่อจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับผมไปสแกนฟรีสามรอบ โอเครอบแรกก็ไม่พบเลยรอบที่สอง ไม่พบอีกเช่นกัน <laughs> ต่อไป โอเคได้ buff กระหน่ำขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปเราไปตีบอสตะขาบกันครับผม โอเคก็ทีมที่เราใช้นะครับก็ใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับผมก็มีหน้ากากหวานนะครับผมมีเกวินมีเกโลกิโลนะครับมีวัคซีนแมนมีอาชูล่าคาบุโตะก็คือพี่ดวงร่างสองนะครับผมแล้วก็เป็นซอมบี้แมนนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาหน้ากากหวานออกนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น อ่าจักรพรรดิเด็กแทนแล้วกันนะ ไหนเอ่ย อ่า จะได้อ่าอ้อคอไม่ครบนะงั้นเอาเป็น นี่ดีกว่าผิดคิง ไป มาแล้วครับผม รอบที่หนึ่งก็เกวินเราก็จะตีธรรมดาไปก่อนนะครับโอเคแล้วก็วัคซีนแมนก็ตีธรรมดาเช่นกัน ส่วนด้วงเราก็จะ ตีไปเลยอืมหนึ่งล้านเจ็ดแสน อืมตีมา ก็ยังรับได้อยู่นะ damage ไม่แรงมาก โอเค สกิดสกิด ก็ไม่แรงนะเดี๋ยวเราจะให้วัคซีนเราเอ้ยซอมบี้เรา พูดว่าซอมบี้เป็นวัคซีนตลอดเลยนะโอเคไล่โจมตีไปหนึ่งล้านห้าแสน ตีกระดูกหักแล้วเราก็จะให้อ่าบีดคิงออก skill นะ โอเคก็ยืนไหวอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้โหดอย่างที่อ่าหลายๆคนบอกนะ เลือดเราทีมเราไม่ลดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงที่สองว่ามันจะโหดขึ้นหรือเปล่านะครับอืมตีมาแสนสี่เองนะ ซอมบี้แมนก็ ฮิวไป สี่แสนหกก็เลือดเต็มเหมือนเดิม อืมเจ็ดแสนไม่ลดเลยครับผมทีมเราแล้วก็ไล่โจมตีไปที่ด้วงนะครับหนึ่งล้านห้าแสนครับ รอบที่สามไป ตีไป เลือดไม่ลดเลยครับรอบนี้จะอ่าคอเกโรจะไม่ทำงานแล้วนะก็จะไม่มีเด้งเลือดแล้ว ดีจะเป็นยังไง บอสมันจะตีแรงขึ้นไหม รอให้ซอมบี้แมนฮิวไปก่อนครับผม เลือดเต็มหลอด ตีหนึ่งแสนสองเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้แรงขึ้นนะ แถวหลังก็เจ็บอยู่นะ <laughs> บิคิงเราไม่มีของหรือเปล่า โอเคก็สกิดสกิดนะครับ ไปรอบสุดท้าย ตีธรรมดาสองแสน ตีเบากว่าบิดคิงไล่โจมตีอีกอ่ะ <laughs> อืมหมัดฮุกอาชูล่าไปหนึ่งล้านห้าแสน damage น่าจะอยู่ที่ดวงนะ อุ้ยวัคซีนโดนเจ็บอยู่นั่นน่ะ อ่ะฮิว โอเคฮิวขึ้นมาจึงหนึ่ง เราต้องเอาเกียร์โลมายืนตรงกับด้วงนะเพราะว่ามัน passive ของเนี่ยโอ้ย บิดคิงเราเกือบตาย โอเคก็ยังรอดเข้าสู่ช่วงที่สอง สลับ ไป โอ้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปน่าจะยังไหว โอเค passive กิโลทำงานนะครับเลือดบิดคิงก็จะเพิ่มขึ้นเอ้ย เราไม่ได้ใช้คอเกโลนี่นะขออภัยเราใช้คอซอมบี้ โอเคมันก็จะเลือดจะเพิ่มทุกครั้งที่ขยับตัวนะ อือหือหกแสน เลือดเต็มเลย อ้าว ลืม ลืมปิด ปิดคิงไม่ได้โจมตีเลย ก็ รับได้อยู่นะ ไม่ได้แรงมากนะ แต่บอสมันถึกมากเลย <laughs> โอเค เรากดข้ามเลยแล้วกันนะ รอบนี้ เอ้า บีสคิงหายไปแล้วว่ะ เรียบร้อย กดข้ามไปปุ๊บเลยไม่เห็นเลยนะ ว่าบีสคิงตายได้ไง เอาหน้ากากหวานกลับเข้ามาเหมือนเดิม หน้ากากหวานเราอยู่ไหน ไป บอกไม่แรงไม่แรง บีสคิงเราหายไปเฉยเลยครับผม โอเค โอ้โหย ฮิวหน่อย ต้องให้หน้ากากหวานฮิวหน่อย เอ้ยไม่ใช่ให้ซอมบี้แมนฮิวหน่อย โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ฮิว โอเค ฮิวขึ้นมาได้นิดนึง อืม ต่อยสวนกลับไป โอเค น่าจะรอดนะ ตานี้ อืม อืม ต่อยไปสี่หมัดครับ damage อยู่ที่ห้าแสน อืม เรารีดาวม่วงของหน้ากากหวานออกนะ จะเราจะไปอัพฟูฟุกิ อุ้ยอุ้ย อ๋อ เราโดนท่านี้นี่เอง อื้อหือ หน้ากากหวานแตกเลยครับผม แรงจัดตีเป็นล้านเลย เอาเรื่อง นี่คือสาเหตุที่ทำให้บีสคิงของเราตายใช่ไหม ฮิว อื้อหือ ไปกดข้ามไปเลยแล้วกัน ทำ damage ไปที่แปดสิบสี่ล้านเหรอ ใช่ปะ ใช่ด้วยนะ แล้วทำ damage โอ้โห มากกว่าเดิมด้วยนะครับผม มันรับของรางวัลก่อน แปดสิบสี่ล้านหืมสุดจัด มาดูอันดับพลังขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบสี่นะครับผม อ๋อ โอเค <laughs> damage ไปที่แปดสิบสี่ล้านนะ โอเคก็ถือว่ามันก็เก่งขึ้นนะ เออ เดี๋ยวเราลองมาสแกนหา เราลองมาสแกนหา damage เพิ่มเติมดูดิ เราจะตีแรงกว่าเดิมไหม อืม เกลืออีก ยี่สิบห้าเพชรใช้ไป อืมหือ อะไรครับนี่ ห้าสิบเพชรใช้ไป อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไปอีกห้าสิบเพชรไป เรียบร้อย แห้ง ไป แค่นี้แหละ เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลุย เราต้องให้ซอมบี้เราตีธรรมดาเพื่อติดกระดูกหักใน turn แรกก่อนนะ turn หน้าก็ค่อยให้ซอมบี้เรา heal ให้กับบีสคิง ทีนี้เราลืมดูเลยใครทำ damage เยอะสุด โอเค เรากดข้ามไป โอเค อู้หูวัคซีนจะตายแทนแต่บีสคิงเลือดเยอะกว่ารอบแรกนะ โอเค เราให้ซอมบี้เรายิงธรรมดาแล้วก็ turn สองก็ให้ heal นะให้เพื่อนนะ หืม ตีแรงขึ้นนะ ตอนแรกตีแค่แสนกว่านี้ รอบนี้ตีสองแสนเลยนะ อ๋อ แสนหกโหยวัคซีน ไม่นะ ข้ามไป บีสคิงรอดไหม เอื้อ โอ้โหจะตายหมดเลย บีสคิงไม่รอด เอาหน้ากากหวานมา ไป กดข้ามเหมือนเดิม เร damage จะเพิ่มขึ้นไหม แปดสิบเก้าล้าน อื้อหือ damage เพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็คนที่ทำ damage ได้เยอะสุดก็เป็นพี่ดวงนะครับผม อืม เดอะแบกของเราทำ damage ไปที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นเกวินนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วก็เป็น อ่า วัคซีนแมน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นซอมบี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเค ก็ตามนี้ ไป อ๋อ ถ้าตีสามรอบมันก็บวกเพิ่มให้ เราไปตี อีกรอบนะ ดูที่เราจะติดอันดับเท่าไหร่นะครับ เรากดข้ามไปเหมือนเดิมนะ ต้องให้วัคซีนเราได้ฮิวนะ เอ้ย ไม่ใช่วัคซีน พูดผิด โอ้ ผิดอีกแล้ว ให้ซอมบี้เราฮิวดิ อื้อหือ ด้วงเราต่อยแรงจัดไป เอาเราลืมย้ายเกียร์โลนะ ก็ว่าทำไมวัคซีนเราเลื่อนลดนะ เพราะว่า <laughs> มันไปแบกรับ อ่า เกียร์โลไว้ไง เลื่อนมันเลยลดนะครับ สำหรับวัคซีนแมน ต้องมายืนหลังด้วงนะ โอเค ข้ามไป รอดไหม บิดคิง รอบนี้ ไม่รอดเหมือนเดิม ไป เอาหน้ากากหวานมาใส่ เอามาใช่ ตัวนี้ไม่ใช่หน้ากากหวานเพื่อน เปลี่ยนไหม มา ย้ายมา ลุย กดข้ามเหมือนเดิม แปดสิบเก้าล้านเท่าเดิมครับผม โอเค ไปรับของรางวัลก่อน โอ้โห อีกนิดเดียวเราก็จะ ปลดอีกรอบแล้วว่ะ แต่แบบ เปลืองเพชรอะ <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เออ แลกของทองได้ด้วย ได้แค่สิบเอ็ดอันเองเหรอ อันนี้ได้ยี่สิบพอดีเลย ไป แลกมา แลกนี้ด้วย ดูอันดับครับ อืม แล้วก็ทำ damage เป็นอันดับที่ห้านะครับผม ก็ทำไปที่ สองร้อยหกสิบสอง ล้านนะ เป็นอันดับที่ห้านะครับ สำหรับตีตะขาบ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการตีบอสตะขาบนะ ก็สำหรับผมคิดว่ามันเก่งขึ้นไหมก็น่าจะไม่นะครับ อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟเก่าๆหรือเปล่า เหมือนแบบ top เซิร์ฟเขาโหดขึ้นไง บอสมันก็เลยปรับตามนะ คิดว่านะครับ เดาๆเอานะ ก็เป็นไงบ้างครับผม สำหรับการคลิปการพาด้วงมาตีตะขาบนะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ มีแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ